ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr. Alone วันนี้เราอยู่เกม One Piece Treasure Cruise อีกเช่นเคยนะครับ ก็กลับมากันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราหายไปประมาณเกือบ2อาทิตย์นะครับ เนื่องจากผมไปสัมภาษณ์งานที่กทมมานะครับ โดยวันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ทั้งหมด 4 ครั้ง โดยจะเป็นการสุ่มกาชาใน part แรกนะครับ part ของราชาโจรสลัดโกลดีโรเจอร์นะครับ โดยเมื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็จะไปเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ผมจะพาไปดู step กันก่อนนะครับ ว่าแต่ละ step ต้องใช้ผลสายรุ้งยังไงบ้างนะครับ โดย step 1ถึง3จะเสียผลสายรุ้งปกตินะครับ 50 ผล การสุ่มครั้งที่ 4 ก็จะเสียผลสายรุ้งเพียง 1 ผลนะครับ ครั้งที่ 6 จะการันตีใบแดงนะครับ ใบที่ 11 ครั้งที่ 8 เสียผลสายรุ้ง 1 ผลเช่นกันนะครับ ครั้งที่ 12 ก็เสียสายรุ้งนะครับ 1 ผล ครั้งที่ 14 การันตีใบแดงใบที่ 11 นะครับ ครั้งที่ 16 20 24 เสียผลสายรุ้ง 1 ผลนะครับ ครั้งที่ 26 จะการันตีใบแดงใบที่ 11 นะครับ ครั้งที่ 28 เสีย 1 ผล ครั้งที่ 30 ก็จะการันตีนะครับโรเจอร์ 1 ตัวนะครับ โดยกาชารอบนี้นะครับก็จะมีกาชาฟรีด้วยนะครับ อันนี้ผมเปิดไปแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ step แรกนะครับ 50 ผล มาดูกันซิว่าครับ รอบนี้ผมจะได้ตัวละครใหม่หรือเปล่านะครับ รอบแรกครับ ไป 1 2 3โอ้โหใบแดงเงียบนะครับ รอบแรก รอบแรกของผมในเกลือบ่อยมากเลยครับสำหรับการสุ่มกาชารอบแรกนะครับ ตัวละครแรกที่ออกโทนี่ชนี่ชอปเปอร์นะครับ ใบที่2ครับ เบอร์เจสนะครับ ล่างสีอะไรเนี่ย สีเขียวนะครับ ใบที่3กราฟ ลูกน้องกิลเตโซโล ครั้งที่5ครับ ตัวฮัลโลวีนของใครหน้าของโคล่า ครั้งที่7ครั้งที่6ครับ ครั้งที่7ล็อบรุจิ ใบที่8ครับ ใบที่9โอ้โหไม่มีใบแดงแอบแฝงมาเลยนะครับ รอบนี้รอบแรก เกลืออะไรนะครับ ดูทรงแล้ว ตัวละครใหม่อย่างโรเจอร์ไม่น่าจะออกนะครับสำหรับ บาร์รอบนี้ครับใช้ดวงปีนี้หมดไปแล้ว คาเวนดิส ครั้งที่2ครับ ขอใบแดง ตัวใหม่ๆไม่ซ้ำหน่อยเถอะ นี่ครับใบแดงออกแน่ๆครับ1ใบนะครับ มีเอฟเฟกต์อย่างนี้นะครับมาดูกันว่าลูฟี่จะออกมากี่ร่างนะครับ ไปครับ ลูฟี่ ร่าง2ครับ3 4 5โอ้โหไหนใบแดงครับ ใบแดงแฝงแน่ครับ ไม่รู้ใบไหนเหมือนกันครับมาแล้วครับ ลุ้นกันครับตัวอะไร โอ้โหตัวซ้ำครับตัวนี้ จัดนะครับสีเหลือง นามิครับใบที่2ใบที่3ครับ นามิอีกแล้วครับแต่เป็นร่างสีฟ้า ใบที่4ครับก็อตเอเนล5ครับ ชอปเปอร์ ใบที่6ครับ โบอาแฮนค็อกสีแดงนะครับ ใบที่7ใบที่8ครับ โอ้โหดูทรงแล้ว เรียบร้อยครับ เกลือแน่นอน ตัวละครคู่ครับคอกโคไดและโรบิน และใบที่11ครับ โอ้โหใบทองเหมือนเดิมครับ ซันจิขาดำนะครับ ครั้งที่3ครับ50ผล ครับใบแดงอีกแล้วนะครับ มาลุ้นกันต่อครับว่าตัวละครใหม่ครับ โรเจอร์จะมาไหม ไปครับ มาครับร่างแรกโอ้โหมาร่างแรกครับ มาครับใบหนึ่งใบครับใบแดง สองใบครับ เอาละครับมาลุ้นกันครับว่าสองใบนี้จะเป็นตัวอะไรกันครับ ลูกบิ๊กมัมนะครับใบแรก ตัวละครนี้ผมยังไม่มีนะครับ เป็นตัวละครที่ดีอีกตัวหนึ่งครับ ใบที่สองครับ ลูกน้องบิ๊กมัมอีกแล้วนะครับ ใบที่สามครับ ใบที่สี่ เลโอครับใบที่ห้า เบด ใบแดงครับ ตัวใหม่ที่เหอะ สาธุตัวใหม่ตัวใหม่ อ้าวลอวาโนะครับ เอาละครับมาแล้วครับตัวละครใหม่หนึ่งตัวครับ ID ผมที่ยังไม่มีนะครับ รอภาควาโนะคุนินะครับ เอ๊ะหรือไม่ใช่ น่าจะใช่แหละครับ Land of Wano Kuni ใบที่7ครับ ฮอคคินนะครับ ใบต่อมาครับใบที่8โรบินนะครับ และใบที่9ครับใบแดงครับชาร์จชาร์จ โอ้โหชอปเปอร์ร่างเหลืองครับ ตัวนี้ผมก็ยังไม่มีครับ ถึงเราไม่ได้ตัวใหม่แต่ละเราก็ได้ตัวเก่านะครับ ที่ว่าผมยังไม่มีนะครับ ชอปเปอร์ตัวนี้นะครับเป็นตัวคูณสายใหม่ชั้นยอดนะครับ ใบที่10ครับ และใบที่11ครับ ใบทองเหมือนเดิมครับ แครอท เราก็เข้ามาถึงการสุ่มครั้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ ครั้งที่4ครับเสียผลสายรุ้งเพียง1ผลนะครับ เราจะได้ตัวใหม่ไหม โอ้โหไม่มีเอฟเฟกต์ครับ น่าจะเรียบร้อยครับรอบนี้ ไปครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ครับ2 3โอ้โหทองหมดเลยครับ เรียบร้อยครับ เกลืออีกแล้วครับรอบที่4ครั้งที่2ครับ แจ็คนะครับ ใบที่3ใบที่4ครับ พุดดิ้ง ใบที่5โฮบี้ครับ ใบที่6เนโกะมามูชินะครับ ล่าง5ดาว ใบที่7ครับ โอ้โหมาติดกันเลยครับ มันจะมีใบแดงแอบแฝงไหมครับเนี่ยรอบนี้ ใบที่9และใบสุดท้ายครับใบที่11โอ้โหใบทองอีกแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสุ่มกาชาบาร์ของ ราชาโจรสลัดโกลดีโรเจอร์นะครับ ก็สรุปนะครับเราไม่ได้ตัวใหม่นะครับสำหรับ กาชารอบนี้กาชาสิ้นปีนะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ